ตัวผู้ก็สามร้อย
ตัวแม่ก็สามร้อย
ตัวแม่ก็สามร้อย
ครับ
เอาเป็นผู้หนึ่งเมียสองก็เป็นเก้าร้อย
เมียสอง ครับ
อ๋อตามมาตรฐาน
ตามมาตรฐานเพิ่น
ของทางฟาร์มใหญ่เพิ่น
ว่าละ ครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่พาน้องมาเอาความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูครับ เพิ่นมีเทคนิคและวิธีการเลี้ยงแบบใด เดี๋ยวเราสิมาพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ ไปพบกับเจ้าของกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหนะครับ
ครับ ครับผมชื่อวีรพงษ์นาเชียงใต้ครับอยู่ บ้านผักตบบ้านเลขที่แปดสิบสามตำบลปะโลอำเภอวาริช จังหวัดสกลนครครับ
ครับ พิกัดฟาร์มเฮาอยู่บ้านผักตบนะครับ
ครับผม ครับผม
อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ พี่น้องครับ เอาความเป็นไปเป็นมาจังไหนครับเฮาจึงได้ตัดสินใจมาเลี้ยงหนูครับ
โอ้แต่เก่ากะบ่ได้คิดว่าสิ เลี้ยงเป็นอาชีพดอกครับก็เห็นนั่น ลุงเพิ่นเลี้ยงว่า หนูนี่ เพิ่นว่า หนูพันธุ์นี่น่ะมันออกลูกดีว่าซั่น
ครับ
เออมันเป็นสายพันธุ์ไอ้ อิหยังหนูใหญ่ชัยภูมิบ่
ครับ
ประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยพาไปหาพี่น้อง เพื่อที่เพิ่นตั้งฟาร์มอยู่ท่าบ่อฟาร์มใหญ่เพิ่น
อยู่อยู่อยู่ท่าบ่ออยู่หนองคายบ่ครับ
ครับผม
ครับ
เออก็เลย
ที่แรกเฮาไปเอามาจากคู่ครับ
ผมเอาผมเอามาผมเอามาสุดเดียวสุดหนึ่งเพิ่นสิเพิ่นสิว่าผู้หนึ่งแม่สองเนาะครับเนาะสุดหนึ่งเนาะครับ
ครับเพิ่นสิขายเป็นชุด
ครับ
ชุดผู้หนึ่งเมียสอง
ครับผม
ครับเฮาเอามาในชุดละจักบาทครับ
สุดละเก้าร้อยครับ
โอ้ ชุดละเก้าร้อย
ครับ ผมก็เลยมาเลี้ยงเบิ้งบัดนี้หนูนั่นน่ะยี่สิบแปดมื้อออกลูกอหลีบัดนี้
ภายในยี่สิบแปดมื้อเขาเอาเข้าคู่ไว้
เออ ครับเอามาเอามาจากฟาร์มใหญ่แล้วก็เอาเข้าคูเลย
ครับ
เอาเข้าคูเลย
แสดงว่าเขาเอามาแบบพร้อมผสม
ครับ
ครับ
บัดนี้บัดนี้ ออกทั้งสองแม่เลยเด้
ออกพร้อมกัน
ออกพร้อมกันเลย ผมเปรียบมาอีกเก้าเก้าสูตร
โอ้เก้าชุด
ครับ
ชุดผู้หนึ่งเมียสอง
ครับ เอามาอีกเก้าสูตร
ครับ
ก็เลยแบบเอามาเลี้ยงเบื้องมันก็ได้ลูกอหลีแม่แม่นความเขาเจ้าเว้าอหลีอยู่
ครับช่วงที่แรกนี่เฮาลงทุนหลายบ่ครับ
กะ ลงทุนเนี่ยกับที่แรกก็ สร้างโรงเรือนเนี่ยกับมันกับเป็นไม้ไม้น้ำหัวไหลไปนะเฮาเองเนาะสังกะสีกับสังกะสีเฮือนเก่ากับบ่ได้ลงทุนหลายปานใดว่าซั่นว่าอันนี้ก็ได้
ครับ
เสียค่าแต่ต้องปรุงตะปูนิดๆหน่อยๆกับหวานหมู่ฝูงมาเฮ็ดซอยอย่างจังซี่นะครับ
ครับ ซื้อท่อนี่เฮาซื้อเบิดหลายปานใดครับ
อันนี้ บัดนี้ท่อนี่ท่อมันเป็นท่อแปดสิบสี่สิบเนาะครับอืมเพิ่นเพิ่นว่าวงละร้อย
ครับ วงละร้อย
ครับวงละร้อยก็ซื้อมา สองวงเป็น เป็นบ่อหนึ่งเนาะสองวงเอาตั้งซ้อนกันเป็นบ่อหนึ่งก็ฝามันนี่ฝามันนี่ฝาเขาเอามาห้องพื้นนี่
ครับ
ฝานี่อันอันอันละร้อยครับนี่ อันนี้
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งนี่มันสิตกไปเท่าใดครับ
หนึ่ง ตกไปสามร้อย
สามร้อย
ครับ
ก็บ่ธรรมดาครับ
สามร้อย อืมครับผมเป็นธรรมดาซื้อซื้ออันนี้ไม่เห็นไฟเลย
ครับ
เออ
มันจำเป็นบ่ครับที่เลี้ยงในโรงเรือนกับบ่มีโรงเรือน
บ่จำเป็นครับ
บ่จำเป็นบ่บ่จำเป็นบ่มีโรงเรือนก็ได้
บ่จำบ่ ก็ได้ครับ เพียงแต่ว่ามีไอ้ที่ว่ากันได้ฝนกันฟ้ากันฝนแน่จักหน่อยนะครับบ่
ครับ เป็นป้ายไวนิลเป็นก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับได้ครับ
ครับ
บ่จำเป็นต้องอ้อมจังซี่คันแม่นเฮาเฮาดูแลอยู่ใกล้แน่ข้อสำคัญก็คือแนวนำบ้านนำทุ่งนาเฮามันหมามันหลายเนาะครับเออก็จาก
ครับ ก็เฮ็ดรั้วรอบขอบชิด
เออ ครับ
ครับ เอาของพ่อนี่เฮาผสมพันธุ์แบบใดครับ
ก็อันผสมพันธุ์นี่ก็คือสมมุติว่าหนูเฮาเฮาคลอดออกมาแล้วเนาะเฮาคลอดออกมาปุ๊บนี่เฮาก็เฮาก็เบิ่งว่าหนูนี่ประมาณเดือนหนึ่งก็แยก
ครับ
แยกแยกออก แยกเอาออกนมว่าแต่ออกไปเอาออกนมจากแม่มัน
ประมาณ ถ้ามันออกจากท้องแม่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ครับเราก็แยกลูกออก
แยกลูกออกจากแม่ครับ
เพื่อที่สิเอาลูกมันไปขุน
ครับ
ครับ
บัดนี้พอปุ๊บพอมันได้สองเดือนเขาก็แยกแยกเพศ
สองเดือนแยกเพศ
ครับ แยกเพศผู้แม่แล้วปะนี้สี่เดือน
ครับ
สี่เดือนเขาก็เบิ่งว่าหนูเขาสมบูรณ์บ่งามบ่เขาก็เลือกเอา
ครับ
ตัวสวยตัวงาม แล้วก็
ก็สิเลือกเอาตัวสมบูรณ์ตัวงามไว้เฮ็ดพันธุ์
ครับผม
ตัวขี้ร้ายก็ไปเฮ็ดเป็นหนูเนื้อ
ครับก็หลังจากเขาก็สี่เดือนก็เอาลงเอาลงสมเลยครับ เอาเอาลงสมกันเลยเอาเอาตัวผู้ลงก่อน
ครับ
อืม
หนูประมาณอายุประมาณสี่เดือนสิเริ่มจับเข้าคู่ได้บ่ครับ
ครับผมครับประมาณนั้นเนาะเพิ่น
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนเพิ่นแนะนำว่าทางฟาร์มใหญ่เพิ่นว่ากำลังดีกำลังพอดีว่าต่อไปกำลังเต็มเบาเต็มสาว
ครับ
สี่เดือนนี่เพิ่นว่า
ผมสังเกตนะครับ ระบบน้ำนี่ เป็นหยังคือให้สายยางแบบนี้ครับ
มันมันมันสิสะดวกสบายนำเฮาอั่นเฮาสิได้ใช้ถังถังถังใหญ่นี่ถังถังเดียวนั่นนะครับ แล้วมันนี่ก็เดินสายไป
ก็คือจุดให้น้ำมีจุดเดียว
ครับ
ให้จุดนี้ แล้วบัดนี้มันสิต่อสายยางไปเบิด
เออ เออเขาก็ ต่อสายยางไปครับเขาก็คือจังเดินสายเน้นไปแล้วก็มาพ่วงกอกเข้าแต่ละทอแต่ละทอแต่ละทอกันแม่น
ทุกบ่อ อ๋อ จุกน้ำนี่มันเป็นของกระต่ายบ่ครับ
ครับเป็นเป็นจุกน้ำเหมือนจุกน้ำเลี้ยงกระต่ายครับ
ครับ เราเอามาดัดแปลงให้หนู
เออ ครับ
โอ้ เข้าท่าเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับ
ครับอืม ครับมันก็ประหยัดต้นทุนพร้อมนะครับ
ที่ ครับ เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ผู้ใดกำลังมองหานะครับ การให้น้ำหนู
เออ
เพิ่นให้แบบกึ่งอัตโนมัติครับพี่น้องครับ เอาพาชมบ่อนี่นะครับ
อืม
ตัวนี้เขาผสมผู้หนึ่งแม่สองเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ตอนนี้เพิ่นได้ลูก เพิ่นได้ลูกจักตัวครับ
โหดหลายอยู่เด้ผมก็บ่ได้นับครับ
อันนี้
แปดตัวเก้าตัวนี่แหละตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นลูกแม่เดี่ยวหรือแม่เดี่ยวเนาะครับเนาะ
แม่เดียวครับแม่เดียวครับผม
อ๋อ จำเป็นบ่ครับต้องมีที่หลบให้เพิ่น
มันก็ที่จริงมันก็ที่จริงเขาก็คือในความคิดของเขาเนาะก็คือว่าบัดหาเพิ่นเพิ่นได้ฟังนี่แน่ได้ฟังนั่นแต่บัดหาเพิ่นได้พร้อมกันแต่ความเป็นจริงแล้วมันก็เอาสิบ่บ่เป็นแบบนั้นหรอกครับก็สิมั่วตัวกันไปของของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับ การให้อาหารนี่ครับ เราให้แบบใด
ก็ให้แบบข้าวเปลือกแหละครับข้าวเปลือกผสมหัวอาหาร
หัวอาหารนี่เป็นหัวอาหารปลาดุก
แล้วก็ ครับหัวอาหารปลาดุกใหญ่ครับ
หนู หนูน้อยหนูใหญ่นี่ให้แบบเดียวกันบ่ครับ
แบบเดียวกันครับอืม
แบบเดียวกัน บ่มีปัญหาหยังแม่นบ่
บ่มีบ่มีครับเพราะว่าเพราะว่าหนูหนูที่ที่เพิ่นเพิ่นซ้ำซ้ำหนูเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นเริ่มเพิ่นเริ่มสิเฮียนกินกินเก็ดข้าวกินหัวอาหารแล้วแล้วนะครับซ้ำนี้แล้วก็เขาก็เสริม
ครับ เรา เรามีหญ้าเสริมนำเนาะครับเนาะ
หญ้าแน่ ครับผมกับสองมื้อให้เทื่อนึงหญ้า
หญ้านี่ให้สองมื้อเทื่อหนึ่ง
ครับ
ครับ อาหารนี่เราให้แต่ตอนแลงบ่ครับ
ให้แต่ตอนแลงครับ
การทำความสะอาดเดะครับ
การทำความสะอาดก็สามมื้อสองมื้อสามมื้อแล้วแต่เฮาว่าง
ครับ
ก็แต่ว่าบ่ให้สกปรกหลายแล้วก็มีสกปรกหลายก็จะมีกลิ่นมีเกิน
ครับ
ก็ต้องมันแหน่จักหน่อย
เราเฮ็ดการตลาดแบบใดครับ
ก็เฮาไปขายแบบหัวขาย
เราสิเฮ็ดเป็นหนูเนื้อ
หัว หนูเนื้อหัวไปนั่งขายเองอยู่ตลาด
เอาไปขายเองอยู่ตลาด
ครับแต่อันนี้เป็นเป็นส่วนมากนะส่วนส่วนหน่อยเพิ่นสิมาซื้อมาซื้อเอาไปคั่วเองหรือมาซื้อเป็นตัวไปกินเองจังซี่นะก็ก็ก็ขายคือกัน
ครับ ครับ
แต่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไปนั่งตลาดเอง
ส่วนมากเราสิไปนั่งตลาดอยู่อำเภอเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ เราขายในราคาจั่งใดครับ
ก็หนูประมาณครึ่งกิโลนี่เนาะครับเนาะก็สิประมาณร้อยสามสิบประมาณนี้แหละครับ
ประมาณตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยสามสิบบาท
ครับครับคั่วเรียบร้อยนะครับ
ครับ แล้วสำหรับพ่อแม่พันธุ์นี่เราขายจั่งใด
ขายพอพอพอพันธุ์แม่พันธุ์นี่สิประมาณตัวละสามร้อยนี่แหละครับ
ตัวละสามร้อย
ครับ
ตัวผู้ก็สามร้อย
ตัวแม่ก็สามร้อย
ตัวแม่ก็สามร้อย
ครับ
เอาเป็นผู้หนึ่งเมียสองก็เป็นเก้าร้อย
เมียสอง ครับ
อ๋อ ตามมาตรฐาน
ตามมาตรฐานเพิ่น
ของทางฟาร์มใหญ่เพิ่น
ว่าละ ครับผม
ครับ สองเดือนเนาะ
อืมสองเดือนเลยอยู่ซุมนี่ซุมนี่สิ
อืม ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
สองเดือนกว่าแล้วซุมสองเดือนกว่าแล้ว
กำลังงามๆครับพี่น้องครับ
อืม หนูเดือนหนูเดือนต้องอยู่ที่เพราะว่าบ่ทันได้แยกว่าสิแยกมื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้แยก
ยังบ่มีเวลา
มื้อนี้ซุมนี้ก็ซุมนี้ก็สิสองเดือนปลายแล้วซุมนี้ก็ได้
อยู่นี่จักแม่ครับอยู่นี่
อยู่นี่สิประมาณ ประมาณสามเมตร
ประมาณสามแม่นะครับแยกเอามารวมกัน
สามเมตร เพราะว่ามันตอนตอนแยกนี่เฮาเฮาสิบ่จำกัดนะมันแล้วแต่ตัวสมบูรณ์ตัวงามตัวบ่บ่งามเฮาสิเฮาจำกัดเอาว่าเออ
ครับ
บ่นี่เฮาสิเอาสิบสี่ตัวสิบห้าตัวประมาณนี้สิสิบ่ให้เกินสิบห้าสิบห้าตัวต่อบ่อนะมันคันมันหลายกว่านี้ก็คือจัง
ครับ
คือจังมันแออัด
มันสิแออัดเกินไป
แออัดเพิ่นก็ว่าใคร
ครับ ตั้งแต่เราเลี้ยงมาเราเจอปัญหาหยังบ่ครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนี่
ก็ก็ก็มีแน่อยู่ลางเทื่อก็ มีพวกไอ้ คือจังคือจัง คือจังใหญ่บ่ทันกันจังซี่นะหนูหนูนี่
กิน
ก็
กินบ่ทันหมู่
กินบ่ทันหมู่มีมีตัวที่จริงหนูที่ที่เฮาเอาเอาเอาคัดออกมาจากแม่นี่เฮาก็ว่า เออซุมนี้ก็ใหญ่รุดฤทธิ์กันนะก็เอาลงบ่อนี้ซุมนี้ น้อยลงมาก็เอาลงบ่อนี้น้อยลงมาก็เอาลงบ่อนั้นไปจังซี่แต่ว่า
ครับ
มันมันมันมีตัวน้อยตัวใหญ่ก็ก็พิจารณาอยู่ว่าเออมันมันเป็นลักษณะใดน้อแต่ว่าถ้าถ้าถามว่า เป็นโรค ละตายนี่ ยังยังบ่ทันได้เคยพอ
ครับ
ว่าซั่นเถาะ แต่ว่า มันอีกอย่างหนึ่งเขาก็ สิมีการถ่ายท้อง
ถ่ายท้องหนู
ถ่ายท้องหนูสองเดือนเทื่อหนึ่ง เอาโดยการเอา เอาผสมลงในในน้ำเลยนะ
ครับ เราเอา เอายาหยังผสมครับ
ยา ซองเขียวๆแล้วล่ะ
อ๋อ ไบโอ บี สิบสองบ่ครับ ครับ
เออแล้ว
เป็นเป็นอีกหนึ่งเทคนิค เป็นอีกหนึ่งไอเดียเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
วิธีถ่ายท้องหนูนะครับ
ครับผม
เพิ่นสิให้ไบโอ บี สิบสองนะครับ เอาผสมน้ำให้หนูกินนะครับพี่น้องครับ
ครับ แล้วก็ กินอาหารดีใหญ่ไว
ครับ เอา ฝากถึงคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับ ที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเกี่ยวกับการเลี้ยงหนู
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจ
ครับก็ลองมา ติดต่อ ตาม เบอร์เพจ บ้านหลังสวนเพิ่นก็ได้เด้อครับถ้าใครสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็มีจำหน่ายอยู่ครับ
ครับ มีจำหน่ายตลอดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นจั่งใดก็จั่งติดต่อเพิ่นมาถ้าผู้ใดสนใจ
ครับ
ครับ ขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
อ่า เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับเด้อ ศูนย์หกสามหกแปดเจ็ดแปดหกศูนย์หนึ่งนะครับเด้อ
ครับ ถ้าผู้ใดนะครับ สนใจพันธุ์หนูนำเพิ่นหรือ อยากกินหนูเนื้อนะครับ
ครับผม
เพิ่นก็มีจำหน่าย
ครับ
เพิ่นสิไปจำหน่ายอยู่ตลาดอำเภอวาริชครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์เพิ่นเลยเด้อครับเด้อ
ครับผม
ผมสิขึ้นไว้กับ Facebook ครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่มาให้
ครับผม
ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับ
ครับผม
ครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดถูกใจกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ